ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับบูธ MG มีอะไรใหม่ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ IM6 กันแต่ว่าคันนี้ MG4 สีส้มหลายคนจะรู้กันว่ามีการปรับราคาลงมาส่วนลดพิเศษเฉพาะสีส้มตัวเริ่มนะครับ จาก 79,900 เนี่ยลงมาเหลือแถวๆแบบ 500,000 เกือบเกือบ 600,000 นะ เห็นว่ายังพอมีเหลืออยู่ในช่วงงาน Motor Expo นะครับ ใครที่สนใจก็ถามกันมาได้เนาะอีกรุ่นหนึ่ง MG3 Hybrid Plus เนี่ยแคมเปญยังไงเนี่ย สอบถามกันได้อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ MG3 Hybrid Plus อะเริ่มมีแบบ back order คนรอต่อคิวแล้ว เพราะว่าขับสนุกเอยประหยัดเอยเนาะทำให้หลายคนสนใจรถคันนี้ขึ้นมานะ เป็นไฮบริดที่มีศักยภาพที่ดีมากทั้งเรื่องความประหยัด แล้วก็ความขับสนุกด้วย เดี๋ยววันนี้ครับพาไปชมรายละเอียดกันนะสเปคของ IM6 ครับที่วันนี้นะ ก่อนหน้านี้เขาเคยมาโชว์แล้วแต่เป็นพวงซ้าย วันนี้เราไปชมกันอีกทีครับ เป็นพวงขวาพร้อมขายในประเทศไทยปีหน้าครับ 787 แรงม้า เลี้ยว 4 ล้อนะครับ คันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ยังไม่ขาย แต่มีพวงขวามาโชว์เป็นที่แรกของโลกครับ และได้กระแสนะครับจากผู้เข้าชมงาน Motor Expo เนี่ย คนมามุงดูเยอะมาก ๆ เลยครับ IM6 นะครับ แบรนด์ในเครือ IM Motor นะครับ ธุรกิจร่วมทุนของ SAIC Motor ครับ กับ Alibaba และเซี่ยงไฮ้ High Tech Park Development ครับ โดย IM Motor เนี่ยย่อมาจาก Intelligent in Motion ครับ ซึ่งมีการก่อตั้งเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา แล้วก็เปิดตัวรถคันนี้นะครับ เมื่อปี 2023 เดือนแรกของการเปิดตัวเนี่ยกวาดยอดจองไปเกือบ 30,000 คันเลยทีเดียวครับ IM6 ครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ที่มาพร้อมกับตัวถังแบบ SUV Coupe ครับ เขาเคยมีรุ่นที่เป็น SUV แล้ว เขามีรุ่นที่เป็นซีดานแล้ว คันนี้มาในแนวแบบ SUV Coupe ดีไซน์สวยนะครับ โดดเด่นเตะตามากๆ แน่นอนว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันทั้งที่ขายในไทยนะครับ อย่าง Avatr 11 Hyptec HT XPeng G6 Tesla Model Y ครับ หรืออย่าง Hyundai Ioniq 5 ครับ มิติตัวถังของรถคันนี้นะครับ 4,904 คูณ 1,988 คูณ 1,669 ครับ ฐานล้อ 2,950 มิลลิเมตร ฐานล้อถือว่ายาวมากนะครับ ยาวกว่า Ford Everest ในบ้านเราอีกนะ ทรังเก็บสัมภาระด้านหลังครับ 665 ลิตรนะครับ พอพับเบาะหลังจะอยู่ที่ 1,640 ลิตรครับ ดูจากฐานล้อของเขาแล้วนะครับ IMLS6 เนี่ยจะมีฐานล้อที่สั้นกว่า Avatr 11 ครับ ยาวกว่า Hyptec HT ยาวกว่า XPeng G6 ยาวกว่า Tesla Model Y ครับ แต่ว่าสั้นกว่า Hyundai Ioniq 5 ด้านขุมกำลังนะครับ ณ ตอนนี้นะทาง MG Sales ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการประกาศออกมาว่า พวงขวาที่จะขายในประเทศไทยนั้น จะเป็นขุมกำลังไหน จะเป็นขุมพลังอะไร แต่ถ้าดูนะครับจากสเปคในจีแล้วจะมีถึง 4 ขุมกำลังครับ แล้วก็มีทั้งแบบแบตเตอรี่ 400V และ 800V ครับ Standard Range ของเขาครับ เป็นแบต 71 กิโลวัตต์อาวครับ สถาปัตยกรรมแบบ 400V 314 แรงม้า 450 นิวตันเมตร แบตแบบ Ternary Lithium Ion นะครับ คันนี้ก็ขับไกลสุด 510 กิโลเมตร NEDC 0-100 ใน 5.9 วินาที นี่แค่ Standard Range ตัวเริ่มนะครับ Long Range ครับ คันนี้จะเป็นสถาปัตยกรรม 400V เหมือนกันครับ 340 แรงม้า 450 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่ความจุ 90 กิโลวัตต์อาว 0-100 ใน 5.9 วินาที และระยะการใช้งานของเขาไกลสุดครับ NEDC 630 กิโลเมตร ระยะขนาดนี้หลายคนน่าจะชอบเลยครับ เพราะถ้าเราหักลบ 30% ออกไปเนี่ย 500 กิโลเมตร 1 ชาร์จ มีให้เห็นอย่างแน่นอน แต่เหนือกว่า Long Range นะครับ IM6 คันนี้ยังมี Super Long Range ครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 515 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์อาวครับ และ Super Long Range จะเป็นสถาปัตยกรรม EV แบบ 800V ครับ 0 ถึง 100 ใน 5.5 วินาที และคำว่า Super Long Range ของเขาครับ แบต 800V แล้วนะครับ ใหญ่ 100 กิโลวัตต์อาวแล้ว ยังขับเคลื่อนได้ไกลสูงสุดถึง 710 กิโลเมตรครับ และ top speed จะเพิ่มจาก 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขุมกำลังสุดท้ายครับ เรียกว่ารถจีนทุกรุ่นต้องมีรุ่นนี้นะครับ Super High Performance All Wheel Drive ครับ หรือว่าตัวแรงขับเคลื่อน 4 ล้อ ท็อปสุดของความแรงในแต่ละรุ่นนั่นเองครับ มอเตอร์ไฟฟ้าครับ 2 ตัวด้านหน้าและด้านหลัง พละกำลังรวมครับ 787 แรงม้า 800 นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่ประเภทเดียวกันทุกรุ่นย่อย Ternary Lithium Ion ครับ ตัวนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบ 800V เช่นเดียวกัน ความจุ 100 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อน 4 ล้อ 0 ถึง 100 ใน 3.48 วินาที ระยะการใช้งานครับ จะน้อยลงมาจากตัว Super Long Range นะครับ เพราะคันนี้คือ Super Performance ครับ 650 กิโลเมตรครับ top speed สูงสุดของเขา 252 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลย คันที่มาโชว์ในไทยนะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ไม่เหมือนกับตัวที่เราเห็นเมืองนอก ไม่เห็นเหมือนกับรูปพวงมาลัยขวาที่เห็นในเว็บออนไลน์เลยนะครับ ส่วนหนึ่งคือหน้าจอฝั่ง Co-Pilot เนี่ย หรือว่าหน้าจอฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ หายไป พวงมาลัยในประเทศไทยที่นำมาโชว์เองก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ steering wheel ปกติกลมๆนะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยแบบจอยสติ๊กที่มีแค่ด้านล่างเหมือนแบบพวงมาลัยแต่งของ Tesla นะครับ การตกแต่งภายในตัวรถก็ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญแม้ว่าหน้าจอ Co-Driver จะหายไปครับ แต่ตัวหน้าจอคอนโซลกลางที่ใช้ควบคุมตรงเนี้ยยังอยู่ แล้วก็คอนโซลกลางแบบ Dual Layer ของเขาเนี่ยสามารถวางกระเป๋าไว้ด้านล่างได้เลย ออกแบบมาใหญ่มากนะครับ มีทั้ง Wireless Charge ครับ ช่องวางแก้ว เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าถ้ามางาน Motor Expo แล้วเนี่ย พลาดไม่ได้เลยครับ เพราะที่บูธ MG นะ นอกจากคันนี้แล้วนะ IM6 ที่หลายคนให้ความสนใจกันแล้วเนี่ยครับ MG3 Hybrid Plus ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนแวะมาดูตลอดนะ รวมถึงครับ MG4 คันสีส้มที่มีส่วนลดพิเศษครับ ลงไปเหลือแบบไม่ถึง 600,000 แล้วนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นครับ Maxus 7 เพิ่งมีการประกาศราคามานะครับ ราคาใหม่ส่วนลดอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญเนี่ยทาง MG นะเขาดูแลลูกค้าเก่า ใครที่รับรถไปแล้ว ได้ส่วนลดราคาใหม่เหมือนกัน ก็จะคืนเป็นเงินให้กับลูกค้าไปเลยด้วย และรถยนต์ไฟฟ้าของ MG นะครับทุกรุ่นต้องย้ำกันตรงนี้ในตัว IM6 ครับที่ประเทศไทยจะนำเข้ามาในอนาคตเนี่ยเหมือนกันคือการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน ไม่เคยมีใครให้มาก่อนนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนรุ่นไปแล้วนะครับขายส่งต่อไปให้ใครก็ตาม ประกันตลอดอายุการใช้งานกับตัวรถยังอยู่ด้วย แต่อย่าลืมไปดูข้อแม้นะว่าต้องเข้าศูนย์ให้ครบระยะด้วยนะครับ